สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ มาเด้อมื้อนี้มากินก้อยกุ้งนำกันพี่น้องพู้นน่ะ กุ้งสดๆเลยนะครับพ่อตาไปหาไปใส่รอบที่สองเลยพี่น้องไปใส่รอบสองรอบแรกที่น้องก็ได้ถ่ายคลิปไปนะครับวันนี้เป็นรอบสองนะครับ ได้มาอีกหลายคือเก่านะครับ รอบนี้เบิ่งแหน่ ก้อยใส่บักกอกแม่นบ่ยายก้อยส้มๆแหมพี่น้องเบิ่ง อยากบ่ครับ แต่แซ่บขนาดก้อยส้มๆ ใส่บักกอกนะครับกับผัก มีผักคันจองนะครับ ผักก้านจองแล้วก็บักเขือ แล้วก็ผักหอม อืมแต่แซ่บอยู่ครับ กับปลาอบปลาเมื่อคืนนี้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เป็นปลานิล มาครับมา ก่องข้าว ก่องข้าวน้อย ก่องข้าวน้อยแต่ว่าข้าวหลายนะครับ โก้บักโก้กำลังกินอันนั้นอยู่โกโก้กำลังกินปลาอยู่ ซิมเบิ่งก่อนนะ รสชาติ เปรี้ยวๆส้มๆแหน่ส้มๆเผ็ดๆนะครับคันเป็นก้อยกุ้ง ต้องเฮ็ดออกส้มๆจักหน่อย เป็นหยังคือต้องเฮ็ดส้มยายรู้บ่ หือข่าบ่ อืม ถือเป็นการฆ่าเชื้อนำพี่น้อง ครับ ส้มๆเผ็ดๆมื้อก่อนนี่แม่เฮ็ด นกกินบ่ได้ เพราะว่า อาหารเป็นพิษ ตอนนี้เซาแล้ว อืม ตาไปธุระอยู่บ่ทันมา กินก่อนเลยว่าซั้นว่า กินสามคน หลายคักหลายแหน่ อันนี้พ่อไปเก็บได้นี่พี่น้องผักกันจอง เก็บอยู่ทุ่งอยู่นา ป่ามันป่าบักใหญ่เลย สุดยอด
มันจะไล่มา อืม นำไม่ได้ เดี๋ยวยังกินอีก
หือ
โอ้
อืม เดี๋ยวจั่งกิน
เนี่ยชอบไปกินเลยมันจังหวาน
อืม มามามาพี่น้อง ได้หยังกินง่ายน้อ แต่ละผู้แต่ละคน อืม อื้อหือ หลายคักหลายแหน่กินสามคนหนึ่ง คุ้ยเอาโลด อืม ปีหนึ่งได้กินเที่ยเดียว เท่านั้นล่ะ ของแซ่บ สำหรับโนดอกว่า แต่ว่าสำหรับอยู่บ้านนี่บ่รู้ว่าสิได้กินดู๋บ่ ชาวไร่ชาวนา หาเฮ็ดเวียก อืม ห่าลางคนหาเฮ็ดเวียกตั้งแต่ ตีห้าพู้นพี่น้อง
โอ้ยไปแล้วตาหน่อย
อืม ช่วงนี้ก็ตัดอ้อย ตีห้านี่เสียงรถแล่นบึ้นบึ้นละ นี่ล่ะ อีสานบ้านเรา ตื่นแต่เช้า นอนแต่วัน ยามมื้อคืนเงียบตั้งแต่สองทุ่มพู้นพี่น้อง ทุ่มกว่า ทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็เริ่มเงียบแล้ว อือ
ลืมไปเบิ่งผักเม็กแก่เบิดไปบุ
ผักเม็กก็กินได้พี่น้อง เคยกินบ่ กินกับก้อยกุ้ง แต่ว่าผักกะเดาคือสิบ่เข้าดอก แม่นบ่
เขาคือเก่าดอกของเขาดี
อืม ดอกมันบ่ค่อยเห็น
บ่ทันออก
อืม อยู่ทางกฐินคือขายแล้วว่าซั้น
อืม ผู้เพิ่นปลูกขายมันก็ได้ขายเนาะ มันบ่ทันแก่หลายบ่
สิไปเที่ยวเมืองลาวพี่น้อง เวียงจันทน์ มื้อ
เพิ่นบ่รู้จักบ่ไป
โลสิชวนอยู่
ก็มันหอยมันแหน่
มื้ออื่น ไผไปก็ไปพ้อกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่รู้เด้
ยาย ไปลาวเวียงจันทน์เด้อพี่น้อง แล้วก็จักครึ่งมื้อนี่ล่ะ ก็สิมากินข้าวเที่ยงอยู่หาดจอมมณี อันนี้ตามกำหนดการเก่าที่วางไว้เด้อครับเด้อ บ่รู้ว่าสิเปลี่ยนแปลงหรือจั่งใดบ่
ก็บ่สมบ่แบ่งบ่กินก็กินจ้ะ
ต้องเฮ็ดเผ็ดเผ็ดคันก้อยซุมนี้
อืม กินใบบ่ได้ต้องกินช้าๆ
แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม คือจั่งก้อยเนื้อจั่งซี้ต้องเผ็ดเนาะ
อืม
อืม อืม แกะไว้ให้ เผ็ดหลาย เผ็ดหลายแต่ก็แซ่บหลาย อืม คักคักคักพี่น้องเอ้ย คุ้มกลับมาบ้านรอบนี้ คันเผ็ดกินนมจืดจืดเด้อพี่น้องแก้เผ็ดได้ช่วยได้ กินนมจืด อืมระวังบุบ ได้ยินเสียงรถอีแต๊กบ่ บ้านเราเอิ้นรถอีแต๊ก กาฬสินธุ์เอิ้นควายเหล็ก เอารถไถนาเดินตาม อืม เผ็ดเผ็ด ดีนะมีนมอยู่ สุดยอด มื้อวานแม่ มื้อก่อนนี่แม่ตำส้มกว่านี้ แซ่บคือกัน
มันใช้ถามหน่อย
อิหยังสามหน่วยบักกอก
อืม
มันบ่ แม่บ่ได้ตำหลายปานนี้เดะมื้อนั้น
บ่แล้ว
ก็เลยส้มนะ เอาใส่เป็นกุ้งเต้นใส่ตำบักหุ่ง แต่ว่าเราบ่กล้ากินดอก คันสิกินอยู่ สิอิ่มแล้วพี่น้อง เผ็ด สุดยอด การันตี ก้อยกุ้ง สูตรยายครูโน๊ต ลูกอีสาน แซ่บ เปรี้ยว เผ็ด ต้องเน้นแบบนี้เด้อพี่น้อง ต้องเผ็ด ต้องส้มนะครับ ฝากพี่น้องติดตามได้เด้อครับเด้อทาง YouTube นะครับ ช่องครูโน๊ต ลูกอีสาน แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ครูโน๊ต ลูกอีสาน นี่แนวแก้เผ็ดอีกอันหนึ่งเห็นแล้ว สังขยา ห้าบาทหรือสิบบาท ห้าบาท
ยิบอะ
สิบบาท แซ่บ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับผม ยังคุยกันในคลิปนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ